นี่เราไปตัดหญ้ามานะครับ ได้ผึ้ง ได้ผึ้งมาให้ข้าวหอม ไม่รู้ว่าข้าวหอมกินเป็นหรือเปล่านะ
น้ำผึ้ง
เอ้ยชอบไหมชอบไหม
ชอบ
กินเป็นไหมเนี่ย
กินเป็น
มันเหมาะสำหรับหนูมากเลยไหนหนูยืนข้างๆดิ เดี๋ยวจะดูก่อนว่าใครใหญ่กว่ากัน ดูนะครับ เราไปตัดหญ้ามานะฮะมีเป็นรังแค่นี้เองนะ
อยากกิน
อยากกินป่ะอ่ะกินโชว์กินโชว์ โอ้โห โอ้โห เสียบบ่เสียบบ่
ครับ
เสียบบ่ไหนไปไหนอย่าเพิ่งไปกินให้หมดก่อน อืม หวานเจี๊ยบไหม
ไปเดี๋ยว
หวานเสียบบ่
จับ
เขาเอิ้นอีหยังนี่ ฮะ
แมลงผึ้ง
แมลงผึ้ง เอาเอา จั่ว กินอีกกินอีก
กินอะไรวะ
เออกินให้หมดเลยกินน้ำหวานตรงนี้ด้วยน้ำหวานด้วยมีน้ำหวานด้วย
เนี่ย
กินอะไร
หวานไหมเออกินตรงนี้ด้วยกินตรงนี้ให้หมดเลยคำเดียวเลย ไม่หมดนะครับไม่หมด
หวานไหม
ผึ้งกับ
อร่อย
ผึ้งกับผึ้งกับคนกินนี่ เหมือนกันมากนะครับ
อืมคืออะไร
ผึ้ง
กิน
เอาไปไหนหอมมามากินก่อนเร็วๆโอเค อืม จมูกแตก กินให้หมดเลยครับเก่งมากเลย เออ
อยากกินน้ำผึ้ง
ข้าวหอม ข้าวหอมกินมิมพี่น้องกินมิม ข้าวหอมกินมิมโอ้โห รองเท้าเขาไม่ใส่ เจ้าคือทีใช่ปะ
คำเดียวหมด
หมดเลย เออ โอเคปิดคลิปหน่อย ปิดคลิปหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้น้องข้าวหอมด้วยนะคะบ๊ายบาย
เก่งมาก